สวัสดีครับผมกลัฟคณาวุฒินะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากนะครับที่มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆเรียกได้ว่าเกินความคาดหมายของผมไปเยอะเลยครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกๆชิ้นนะครับที่พี่ๆแฟนคลับตั้งใจมอบให้ผมนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของทางช่อง 3 นะครับที่ได้มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้ผมนะครับและผมนะครับก็ตั้งใจจะสร้างผลงานที่มีคุณภาพออกมาให้ทุกคน ได้รับชมกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่คอย support กันอย่างนี้นะครับก็อยากให้อยู่ด้วยกันนี้ไปนานๆนะครับผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับผมไว้เจอกันนะครับ